เอาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหน่อยไหม
ให้เบิ่งอยู่
เอากระบอกพ่อแม่พี่น้องเบิ่งหน่อย
เบิ่งแม่
นี่ <laughs> เบิ่งได้ไหม นี่หอยน้องนายก็ว่าเลย
แม่บอกเห็นบอก
<laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดี
พบกับช่อง
น้องนาย
นั่งแม่น้องเจ้านาย วันนี้น้องนายพาพ่อแม่พี่น้องมาหยัง
ถ้วยหอย
ถวยหอย <laughs> มาและเด้อน้องนายมาและเด้อ คิดฮอดน้องนายอยู่บ่ถามพ่อแม่พี่น้องเด้อ คิดฮอดพี่นายอยู่บ่ครับบ่ดู พี่นายมาแล้วนี่พี่นายจะพามาขวยหอยเลย มา <laughs> มาลุ้นกันจ้าว่าน้องนายสิได้จักหน่วย
เมื่อวานต้องก็ได้ได้เยอะอยู่นะ
เมื่อวานเหรอเมื่อวานที่เปว่านานๆผุนได้จ้าเมื่อวาน <laughs> อันนั้นจ้าไปจ้ะเดี๋ยวสิพามาขัวหอยนอกจากเศร้านี่ <laughs> นี่จ้ะขัวมิกกี้นี่เจอละ สองหน่วย ได้คนสิเก็บน่ะ
ดูพี่
อ้าวที่ไปอยู่พุ่นลานี่จ้ะ
เดี๋ยวสไลด์ลง
เห็นบ่เนาะ พี่นายสิเก็บติ พี่นายสิเก็บช่วยแม่เหรอ
อ้าวมีอันจิ๋วนะ
มีอันจิ๋วเหรอ นี่นี่นี่พี่นายเก็บแล้วนี่ลูกนี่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 หน่วยนี่ โอเค
แม่อันนี้มันจิ๋วนะ
จิ๋วเหรอ
ใช่
เชียงยังเชียงยัง นี่ไงอ่ะ
เครื่องบิน
อ้าวโหหน่วย
เอ๊ะ
เอ้าทิ้งหอยแล้วจ้าหนึ่ง โอ้
นายนายแฮร์รี่พอตเตอร์
ไหน คืออะไร โอ้ย คืออย่างพี่นาย คืออย่าง
ฮา
หันมาพี่บอกพ่อแม่พี่น้องหน่อยคืออย่างที่พี่นายเห็นค่ะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
ว่าดังๆหน่อยจ้า
แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์เด้อจ้านี่
นู่นอยู่บนนู่นและกา
เอาไปเลย
ใช่กายแล้ว
ไกลเลยโอเคมาเก็บหอยต่อจ้า
ตกใจนึกว่าเสียงเสียงนั่น เครื่องบินอีก
อืม นี่นี่นี่หอยนี่นี่นี่ เก็บใส่แล้วลูก นี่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 เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็ว บึ่งมือน้อยๆเด้อ มือน้อยๆเป็นคนเก็บเด้อจ้า แม่แน่อันนี้บ่ได้เด้อลูก อันนี้บ่ได้ อย่างนี้ได้
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยเหรอ
เมื่อคืนให้จะได้ใหญ่แหละ
เอาเมื่อคืนอีกโอ้ย ลูกไทยบ้านไหนเนาะอันนี้เมื่อคืนอีกเอ้า เอ้า
ไม่ถูกตรง
ได้เดี๋ยวแม่ครัวให้
แม่รู้ยังว่าแม่นั่งแบบไหนท่าน
นั่งแบบไหน
หันขึ้นมาดู
นั่งดีๆเดี๋ยวเสื้อขาดอ่ะ มากับลูกน้อยสองคนเด้อจ้ะมือนี้ ข้างบ้านเด้อจ้ะ
แม่ตรงนี้ถูดเต็มเลย เต็มเต็มแข็งมาก
อืม หอยเข้าไง ไม่ได้ขัวหลายมือ
แม่ที่ดิน
นานมากเลยเด้อจะเข้าแต่ป่าเฮ็ดช่วงนี้
ที่ดิน ที่ดิน
ก็เลยพาเข้ามาลงมาขัวหอยมั่ง
แบบยืนต่อ
เบิดละเด้ ที่เฮาขัวไปฮะ เบิดตลอด เดี๋ยว
ใช่ แม่
อ่อมใส่ขี้เล็กแน่
แม่ลืมมาตรง
แกงใส่หน่อไม้แน่
ใช่อุ้ย
หนึ่งเป็นก้อนเลยพี่น้อยมุมนี่ วันนี้เอาไปได้ละเสียแล้ว
เออ ตายแล้วเหรอ
ใช่
มีเป็ดใช่ไหม
นี่จ้ะ นั่งลงเลยนั่งลงเลยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่นายเลยได้
ดู
โอ้ได้หลายเลยจังหน่อยนับดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ยี่สิบ
เอายี่สิบละ
สิบ
สิบก้อน
สิบ สิบเอ็ดสิบสอง เก้า หนึ่ง
<laughs>
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเก้าสิบ
อืม
อ้าว
มาขัวไปกินกับส้มตำ
จิ๋วมากอันนี้จิ๋วจิ๋วตัวเดิมอ้าว แม่ดู หอยจิ๋ว
ไหน ไม่จิ๋วลูกโตแล้วเป็นหอยลาย บอกพ่อแม่พี่น้องเร็ว
หอยลายเด้อ
หอยลายเด้อครับ เพิ่นสีหน่วยน้อย มุมนี้มีหอยลายเด้อครับ
แม่เมื่อคืนเราลืมมาตรงนี้หรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวจะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
เต็ม แม่ไม่พา
หอยลายเพิ่นเป็นหน่วยลายลายจ้ะ
ไม่หาอะไรนั่ง
เห็นบ่เนาะ
เปียกเองเนาะ
เพิ่นสิบ่ใหญ่
จิ๋วมาก
ไปละบ่
ไม่ใช่หาอะไรมานั่ง
หาอะไรมานั่ง
เอาแบบอ้วน
เอาอ้วน
อ้วนมา อ้วนมาช่วยเลย
เห็นพ่อแม่พี่น้องถามหาน้องนายก็เลยพาน้องนายมาขัวหอยจ้ะถ้าพาไปไกลๆก็บ่ได้นี่ลงมาข้างบ้านนี่เพิ่นมานำได้อยู่จ้ะ
เพราะว่าปวดขาเหนื่อยสิท่าน ท่านเจ็บดัก ถ้าไปจริง ขึ้นรถไปนู่น
อ๋อ
เมื่อคืนไปนู่นและ
ไปไหน
โคตรใจ ไป
ไปใส่
หอยหอย
ขวยหอยอยู่ใส่ เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะสมุนตีตูดตีตูด ใหญ่ฮะ ไปก่อนไปก่อนไปขึ้นบ้านไปก่อนไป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 ขอขวยหอยแป๊บนึงนะ <laughs> ลูก ลูกลูกละ ได้บ่ ให้เป็นลูกหลานได้บ่พี่อ้วนนี่แม่รักใคร
รักหมา
<laughs> แม่รักพี่อ้วนนี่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 คนน่ะคนน่ะคนน่ะโอ้ยชิครัวเองดอกครับขึ้นบ้านไปไปขึ้นบ้านไปเล่นอยู่ข้างบนไปพี่นายพาน้องไปบ้านไป น้องได้นี่ น้องน้องน้องนี่จ้าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งใกล้ๆจ้ะเบิ่งความหนามึนของพี่อ้วนก่อนนี่ <laughs> พี่อ้วนหนามึนได้จ้ะนี่ นี่นี่นี่ ไปขึ้นบ้านไปเดี๋ยวขัวหอยก่อนเด้อ
แม่บอกอ้วนยังบอกไป
อืม อับอ้วนไปเร็วแม่ขัวหอยก่อนไป
อุ้ย เจ็บ เจ็บแผลอยู่อ่ะแม่ อุ้ยแม่ข้างหลัง
เสียงเปิ้นเจี้ยวเจ้าอยู่ ดินอยากแข็งแล้วแม่น้องเจ้านายย้ายมาทางมุมดินทรายแล้วจ้ะนี่ ทางพุ่นอยากแข็งแล้ว
รถไถ
เลยย้ายมุมมาทางนี้เด้อจ้ะ หอยเฮาก็ดู
รถไถไปแล้ว
มีคือเก่าอย่าคิดยามใดค่อยลงมาก็ได้ คิดเมนูก่อนจังลงมาก็ได้ นี่จ้ะ หน่วยเพื่อนก็ใหญ่อยู่เด้ มันใจขวอยู่มุมนี้จ้ะเห็นอยู่ปะเนาะ อืม ขวเอาขวเอาเลยมุมนี้ หาไปจักเล็กจักน้อย
คนอยู่ข้างหลังนะกับข้างๆแบบอ้วน อ้วนกับ แบบหลัง ข้างหลัง แป๊บ
พอได้อยู่ด้วยจ้ะ ยันพ่อแม่พี่น้องเบื่อป่าเฮ็ดแล้วมื้อนี้ก็เลยพามาขัวหอยจ้ะ ขัวหอยก่อน
ใช่ เบื่อป่าเฮ็ดต่อมามาไหวหอย
ขัว ขัวหอย
ใช่
มาดู
โอ้แม่
ได้อยู่ได้อยู่ใกล้เต็มเลย
ใจเต็มแล้ว ใช่
อืม
อีกนิดเดียวเนี่ย
อีกนิดเดียวได้ได้ได้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูไก่เต็มของพี่นายนี่ โอ้ หลายปานนี้แม่นบ่
ใช่เริ่มใหญ่ ขึ้นและเริ่ม
อ๋อ
เริ่มทีละนิดโตขึ้นแล้ว
อ๋อพ่อแม่พี่น้องคิดฮอดพี่นายเลยนี่เอาพี่น้อยพี่น้อยเอาพี่นายมาเว้าสู่ฟังเลยจ้ะ
แป๊บ ไม่เอาไม่ ออกก่อนเพราะว่าตัวเหยียบ
อืม เสียงเจี้ยวจ้าวกลับมาแล้ว ไผ่เสียง
แม่มันจะแทกตรงนี้
ไม่เอาขึ้นแล้ว นี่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 มีตรงนี้ค่ะ พี่นายจะเก็บบ่ เดี๋ยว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 นี่นี่นี่เอาค้นหาค้นหา
เนี่ย
อ๋อเจอไวเถอะว่า พี่นายเจอ
เห็น แม่เห็นดำดำ
นี่
เกือบง่ายหรอ แม่แทง
เพิ่นฝั่งโตอยู่ลึกอยู่เด้ บัดนี้
แม่แตงดอกไม้มัน มันเริ่มแล้วเริ่มเริ่มเติบโตแล้วนู่น
อ๋อ แจงหน่อไม้เริ่มเติบโตแล้ว
เนาะ ใช่สองจุด
สองจุดเลยเหรอ
ใช่
ยังบ่เอาจ้ะลูก
มันยาวขึ้นแล้ว เริ่มยาวขึ้นแล้ว
หอยเด้อจ้ะนี่
อีกแป๊บเดียวอีกยาวแล้ว
ก้อนอย่างน้อเพราะว่าอีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> หอยหอยหอยพามาขัวหอยจ้ะ
แม่ทอง ไปไหนเอ่ย ผ่านดีแล้วไม่ต้อง ต้องมัวเมา
อะไรต้องมัวเมา
มา
โอ้โหโคกโคกอีกแล้วพี่นายตรงนี้ อืม เอ้าเนื้อไหนไหนไหนมาเบิ่งตัวอย่างโดดออกเมื่อกี้นี่ นี่ แม่โดนเหรอ เฮ้ยทำท่าทำท่าทำท่า เพิ่งเพิ่นโดดออกมาจากงูเมื่อกี้นี่แม่น้องเจ้านายขัวหอยอยู่ นี่เพิ่นเป็นยางหลายเด้ออย่าจับเด้อพี่นายเด้อเป็นยางเด้อ น่ารักขี้ขู่อโนเนะมาก
ตก
เป็นตะเพงบะคัก
แม่มันตากแดดเยอะหรือเปล่ามันตากแดดเยอะโคตร
น้องนายว่าอย่างนะ ก็เลย
ดำไม่ใช่
ก็เลยเป็น สีหยัง
สีส้ม
เขียดฮะเขียดตากแดดเยอะโพดเพิ่นว่ากลายเป็นสีชมเพิ่นว่า
แม่
อืม
แม่ดู แบบแตงโมไหลลงมา
เต้นโม พาเด็กเว้าคือต่อยหอยมาขัวหอยด้วยจ้ะ เข้ากันเก็บ
แต่ไม่อันนั้นไม่เอาหรอกมันกิ้งไปแล้ว
อันไหน
กิ้งไป
นี่ นี่
เดี๋ยวให้เอา
หอย เคียกๆอยู่ตรงนี้เสียง ต้องค่อยๆ เดี๋ยวสิโดนเพื่อน นี่จ้ะ
แม่แม่เจ็บหัวเข่าดูเลย
เป็นอะไร
ล้มตั้งเมื่อวานเนี่ย
ล้มเมื่อวานทำยังไงถึงล้ม
สะดุด
ทะดุดอะไร
สะดุดท่อน้ำเลย
ท่อน้ำเอาท่อน้ำก็อยู่ของท่อน้ำพี่นายไปทะดุดทำไม
ไม่ใช่วิ่งอุ๊ยแม่ให้เห็นแวบๆแล้วเนี่ย
พี่นายต้องเดินระวัง นี่นี่นี่หน่อย
ไม่
ลูกใหญ่ฮะเสียชีวิตเหรอลูกอ๋อบอมาเก็บช่วยแม่เหรอวะ หอย เป็นว่าบ่ปาดอยู่ พ่อแม่พี่น้องคิดฮอดก็เลยพาน้องนายมาขัวหอยปันพ่อแม่พี่น้องฟังเสียงเจ้าเจ้า พ่อแม่พี่น้องหลายคนถามหาเพื่อน อืม นะ สมุนก็ซอยควัดขนาดเดิน
แม่ถ่ายอันนี้ก่อนไหม
มาแล้ว ตัวป่วน
นี่นี่
ไอตัวป่วน
โอ้ย
นี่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 โอ้ย
แม่ไม่ส่องอยู่ส่อง ส่องให้เอาเมื่อกี้มันจะจุยเพราะว่ามันไหล
นี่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 อ่ะเดี๋ยวแม่ ฟองให้พี่นายเก็บใส่นะนี่นี่สองลูก สองลูก
เอ๊ะ บีบดูจ้ะ
สามลูก นี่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 เป็นจุ่มเลยพี่นาย
โอ้ แม่ในนี้
ไหน
เนี่ยแข็งแข็ง
พ่อแม่พี่น้องมึงดูแม่แน่ สีหน่อย
แข็งมาก
แข็งมากเลยเหรอเอานี่เดี๋ยวใส่คุกเก็บใส่ เอาใส่นี่เลยจ้ะ เอาลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นนั่งเก็บนั่งเก็บไม่นั่ง นั่งอย่างย่อลูก อืมเอาไม่เก็บให้หน่วยบักใหญ่เลย
มันปวด
หน่วยบักใหญ่เลยนะ
มันปวดขา เอ้า แม่ไม่เห็นเหรอ
ไหนนี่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 ป่านี่ นี่นี่นี่เอายิกเอาในดินนี่
แม่ไอแมง
อืม
ทำไมมันยังไม่ไปอีกจบ
อะไร กบ <laughs> เขียดยังอยู่อยู่จ้ะ นั่งลงนั่งลงพ่อแม่พี่น้องบ่เห็นได้นั่น ต้องนั่งเก็บนั่งลงแล้ว
เฉียดเฉียดหันหน้าเอาเอาเริ่ม
เขียดยังอยู่อ่ะ
เอา
สิขัวไปเรื่อยๆให้ได้พออยากพอกินก่อนด้วยจ้ะ
ใช่ โอ้แข็งมาก
แม่กินเยอะหรือแม่กินน้อย
กินเยอะอยู่
กินเยอะอยู่แม่อ้วนหรือแม่ผอม
ผอมอยู่
อ่ะผอมอยู่ พ่อแม่พี่น้องต้องเชื่อนางนายแล้วล่ะ
แม่แม่ลองบีบตอนนี้ที
บีบทำไมคะ
เพราะว่ามันมีอันแข็งแข็ง
มีแข็งๆแล้วมีหอยใช่ไหม
ใช่เนี่ยหอย
ไหนโอ้ จริงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่นายเห็นหอยจริงๆเลย
อ้าว
เห็นแล้วนั่น ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเร็ว
แบบรูดเหรอ
ดูดินก่อนปะ
ใช่
เอาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหน่อยไหม
ให้เบิ่งอยู่
เอากระบอกพ่อแม่พี่น้องเบิ่งหน่อย
ไม่แม่
นี่ <laughs> เบิ่งได้ไหม นี่หอยน้องนายก็ว่าเลย
แม่บอกเห็นบอก
<laughs> แม่กลัวหอยอยู่เบิ่งทำไม จ้าทำไมต้องกินนายขัวไปจังหน่อยก็ได้จ้ะ
เนี่ย
ได้อีกแล้วบอกพี่นายโอ้ตาดีแต่แท้พี่นายนี่ก็เลย โอ้ โอ้หน่วยบักใหญ่เลยเอาใส่ขบป่องน้องเลยลูก
ไข่แล้ว
เอาเอานี่ เอา
อันนี้เหรอ
อันนั้นได้ไหม หรือเปล่า มีหอยไหม
อ้าวแม่ไม่เห็น
ไหนไม่มีไง อ่ะ
แม่แม่ใส่ไปเลย แม่หาอัน หางมันโผล่อยู่เนี่ย
ไหน
เนี่ย
อืมนี่ อุ้ยได้เยอะแล้วได้เยอะแล้วเทเลยนะ
เดี๋ยวเพิ่ง
เอาอย่าเพิ่ง
เต็มก่อน
โอเคโอเคเงียบมาทางนี้ก่อน
เจอแล้วอีกละ เป็นมาก
คืออะไรถึงเบน
โดน อุ้ยอ้าว อะไรนะ เออ เอาน้ำนี้
เอาพี่นายเอาน้ำมาให้แม่ติ โอ้ขอบคุณครับเก่งจังเลยเพิ่นขึ้นไปเอาน้ำมาจ้ะไม่ได้บอกให้เอามาพี่นายคือเอามา
ตัวแม่เหนื่อย
เอากลัวแม่เหนื่อยโอ้ยจึกน้ำตาสิไหลกลัวแม่เหนื่อยว่าสั้นเดี๋ยวเพิ่นย่างขึ้นไปเพิ่นบอกว่าเพิ่นไปกินน้ำก่อนเพิ่นได้แก้วมาให้เอาเดี๋ยวแม่กินเลย
สตีกินเร็ว
พี่นายกินอะไร
อืม
โอ้ชื่นใจเลยอืม ลูกเทวดาเอาน้ำมาให้ด้วยจ้ะ ยันแม่เหนื่อยว่าสั้น
มันฮ้อน
อ๋อฮอน
ใช่
ได้หลายหรือยัง
หลายแล้ว
นี่ผลงานของเราแดดเริ่มส่องเลยจ้ะสิพาน้องนายขึ้นแล้วได้หลายอยู่เด้อได้พออยากพอกินอยู่เด้อนี่เราอยากอีกเขาค่อยพาน้องนายมาขวอีกเนาะ น้องนายสิมาขวอีกบ่
อืม
เอานะจ้าคลิปนี้ก็น้องนายก็มาเสียงเจ้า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 ให้ฟังเลยเด้อจ้านกแก้วนกขุนทองก็เลยสิขอตัวลาก่อนเด้อจ้าบัดนี้นะสมุนก็มั่วบักคักเลยเอานะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
วุ่นวายสบายดี
ไป
แบบพูด
<laughs> ยังบ่รู้อยู่หมู่เว้าให้หันนี่อ้อนหันหน้าไว้นี่จ้ะเพิ่นยันแม่เมื่อยเพิ่นว่าเดี๋ยวพี่นายถือไปเองเพิ่นว่านะ ไปแล้วจ้า
แจงดอกไม้เริ่มถึงอีก
ไปไปขึ้นบ้านลูกไป